มิ้นถามหน่อยพี่อันเนี้ยปืนจริงหรือเปล่า
อ่าบีบีครับผม
ยิงโดนนี่เจ็บไหมคะ
จุกหน่อยครับก็ตรงนี้จะมีไฟออกมาเฉยลูกตรงนี้จะไม่มีหัว
แตกต่างกันตรงไหน
เล่นไปเสร็จยิงไปเสร็จอย่างเงี้ยเข้าฉากแล้วก็ดูแลเช็คความปลอดภัย
ค่ะแล้วตอนนี้มิ้นอยู่กับพี่จงนะคะผู้กำกับของเรื่องนี้นะคะสวัสดีค่ะพี่จง
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่จงนะคะ
ครับผม
<laughs> พี่จงเป็นไงคะสำหรับเรื่องนี้ละคร
ฮะ
อืม
เอ่อละครเรื่องล่าดับตะวันนะครับที่จะฉายทางช่องแปดนะครับเป็นละคร
ค่ะ อืม
บู๊แอคชั่นดราม่านะครับก็เรื่องราวที่เราจะนำเสนอก็เป็นเรื่องราวของเอ่อเพื่อนสองคนนะครับที่อดีตเคยมีความผูกพันกันมาแต่วันหนึ่งเขาต้องด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างทำให้ความแค้นเกิดขึ้นนะครับ
เพื่อนสองคนนี้ใครกับใครคะ
ก็คือตัวพี่พีทนะฮะแล้วก็
พีทพี่พีททองเจือ
ผู้พันเบิร์ด
กับพี่ผู้พันเบิร์ดโอเค
ใช่ครับผมแล้วมันก็จะส่งผลถึงเมื่อทั้งสองแยกทางเดินเนี่ยคนหนึ่งอยู่ฝ่ายถูกเอ่ออยู่ฝ่ายตำรวจเราตั้งโจทย์ว่ามันเป็นแอคชั่นดราม่านะครับแอคชั่นอาจจะนำแต่ว่าเนื้อในเรื่องจริงอ่ะมันยังมีความเข้มข้นในในแง่อื่นๆแง่ของ
ค่ะ
character ตัวละครแง่แง่ของเนื้อเรื่องที่มันไม่ได้แบบว่าเอ่อเล่าหนึ่ง สอง สาม สี่อาจจะมีที่มาที่ไปที่มันค่อนข้างซับซ้อนมีภาวะอารมณ์ภายในใจของตัวละครที่ตัวละครแต่ละตัวมีมิติมากขึ้นกว่าละครปกติ
ค่ะ
ครับผม
ทราบว่าเรื่องนี้ผู้กำกับเองยังไม่ทราบเลยใครเป็นพระเอกนางเอก
ใช่ครับเพราะเราได้ซุปเปอร์สตาร์มามารวมกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไอการจะจำแนกว่าใครเด่นสุดเนี่ยอาจจะยากนิดนึงครับผม
แล้วอย่างฉากในวันนี้นะคะ
ฉากวันนี้เนี่ยคือจะเป็นผู้พันเบิร์ดนะครับกับตัวเอมมี่ทั้งคู่เนี่ยเป็นตำรวจแล้วก็เอ่อปลอมตัวมาเพื่อจัดการกับเอ่อเขาเรียกว่าที่นี่จะเป็นรีสอร์ทที่เอาหญิงสาวเนี่ยมาค้าให้กับผู้ชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ฝ่ายตำรวจเนี่ยก็บุกเข้ามาทลายโดยที่มีการปลอมตัวแฝงตัวเข้ามาแล้วก็ทำการจับกุมฉากที่เพิ่งถ่ายไปเนี่ยก็จะเป็นฉากที่ชบาหรือว่าคุณเอมมี่เนี่ย
อืม ค่ะ
ตามหาตัวหญิงสาวที่ถูกถูกจับถูกทำร้ายถูกทรมานซ่อนตัวไว้นะครับแล้วก็มีเหตุให้ต้องต่อสู้กับพวกฝ่ายที่ไม่ดี
อื ม อืมเมื่อกี้มิ้นขึ้นไปดูมาที่ชั้นสามนะคะทุกอย่างก็คือจะ control บริเวณตรงนี้ใช่ไหมคะมอนิเตอร์
ใช่ครับ ครับ
ทุกอย่าง
อย่างนี้ได้ไหมเราแขนขวาแล้วให้เขา
มันมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้มันเห็นไฟ เดี๋ยวให้น้องเล่นให้ดูเลย
ทีเนี้ยแบบตอนที่อยู่ชั้นสามแอบเห็นอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีตัวที่ทำควันนะคะ
ครับผมสโมก
ตัวนี้เขาเรียกว่า smoke ถูกไหมคะมันมันมันช่วยอะไร
ครับผม ก็สโมกเนี่ยเราจะช่วยในเรื่องของบรรยากาศพยายามจะทำภาพและแสงให้เป็นมูดตามอารมณ์นั้นๆอย่างวันนี้เนี่ยเออโอเคพอเข้ามาอยู่ในจุดที่ผิดกฎหมายนะครับการทำอะไรที่มันไม่เปิดเผยเนี่ยแสงน้อยสโมกเป็นตัวช่วยที่จะทำให้เรา
ฉากนี้ อืม
สร้างอารมณ์ให้ความรู้สึกอย่างนั้นเพิ่มมากขึ้น
สำหรับเรื่องนี้ไฮไลท์เลยค่ะ
เอ่อผมว่าไฮไลท์เรื่องนี้เนี่ยนอกจากผมว่าไฮไลท์อันดับแรกเลยคือการได้ซุปเปอร์สตาร์มารวมกัน
อืม
นะครับอันดับรองต่อๆมาผมว่าเป็นเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องที่เข้มข้นที่พี่หนุ่มก็เหมือนแบบคิดมาแล้วก็ปะติดปะต่อเรื่องราวอะไรต่ออะไรให้มันมีขมวดมีผูกปมอะไรต่างๆให้มันดูสนุกขึ้น
ค่ะ ความยากง่ายของเรื่องนี้สำหรับพี่จงแล้วพี่จงว่าเป็นไงบ้างคะ
อาจจะอาจจะเรื่องคิวนักแสดงไม่ใช่
ยังไงอะ
<laughs> คือต้องต้องยอมรับว่าเราได้ซุปเปอร์สตาร์มาเล่นนะครับก็ไอไอการจะหาคิวอะไรให้มันสอดคล้องกันเนี่ยณซีนเนี้ยต้องรวมกันทุกตัวเนี่ยมันค่อนข้างยากพอสมควร
ค่ะ สุดท้ายอยากให้พี่จงฝากผลงานสักนิดนึง
ครับก็ขอฝากให้ผู้ชมทุกท่านนะครับติดตามละครเรื่องล่าดับตะวันทางช่องแปดด้วยครับคิดว่าไม่น่าจะทำให้ผู้ชมทางบ้านผิดหวังครับผม
อืม แล้วผลงานของพี่จงเรื่องต่อๆไปที่จะมีโอกาสได้ร่วมงานกับช่องแปดอีกไหมคะ
ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดูต่อไปแล้วกันครับ
อืม ได้ ยังไงก็ฝากพี่พี่จงเนาะกับเรื่องนี้นะคะ ล่าดับตะวันไปด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่จงมากๆเลย
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
เนี่ยซีนเนี้ยเป็นซีนที่อ่าฝั่งอาคเดชคือฝั่งพี่เบิร์ดเนี่ยคือจะเข้ามาบุกฮาเลมของภัสสรก็คือพี่เบิร์ดเนี่ยจะปลอมตัวเข้ามาอยู่แล้วอยู่ในนี้อยู่แล้วแล้วก็จะมีทีมอ่าหน่วยคอมมานโดแล้วก็หน่วยตำรวจในเครื่องแบบเนี่ยตามมาบุก
เออ เออ อันนี้เขาเรียกว่าหน่วยอะไรนะ
อ่าหน่วยอรินทราชค่ะเรียกว่าอินทราช
อ๋อ
เข้มข้นมากค่ะต้องบอกว่าต้องลองติดตาม
อืม
เป็นตากล้องครับ เป็นช่างภาพ อันนี้คือจะเป็นเลนส์ที่มันซูมได้ครับ อันนี้เป็น fast lens จะซูมได้ประมาณ สามสิบ ร้อยห้า ก็ซูมได้ไม่เยอะ แต่ถ้าเป็นที่เป็นเลนส์สั้นๆนั่นคือจะเป็นเลนส์ fix ครับ เป็นพวก ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบห้า ห้าสิบ แปดห้า ร้อยสามห้า อะไรเงี้ย แล้วก็จะมีกล้องอีกตัวนึงที่เป็นเป็น Osmo มันจะเป็นเหมือน gimbal สามก้อน มันก็เหมือน steady อะไรเงี้ย เดินแล้วมันก็นิ่มๆ มันก็ไม่ไม่ไม่ jerk มาก เราก็วิ่งตามอะไรเงี้ย เป็นช็อตเงี้ยได้
ในการออกแบบเฟรมนี้พี่มีส่วนในการคิดไหมครับ
ก็มีมีนิดหน่อยครับ คือในภาพก็อยู่ในหัวเรานิดๆ แล้วก็จะมีพี่คนหนึ่งเป็น ดี พี เขาจะสั่งเราอีกทีนึง
พอแค่นี้พอเนี่ยเทเล่อย่างนี้เลยครับ รอเฟรม
ฉากนี้เป็นฉากที่พัดสอนพัดสอนจะหนีจะหนีการบุกจับกุมของของหน่วยอรินทราชแล้วก็ทีมฝั่งฝั่งพี่เบิร์ดซึ่งปลอมตัวเข้ามาจับนะครับ วางกล้องสำหรับการต่อสู้คือแอคชั่นแล้วก็มีระเบิด อันนี้ก็เป็นสำหรับรับรับ cut cut ต่อสู้ของพัดสอนนะครับ ซึ่งจะโชว์ แล้วก็อันนู้นก็จะเป็นเป็น cut ร่วมสำหรับเห็นหน่วยอรินทราชเข้ามาดักเงี้ยและส่วนนี้ภาพนี้เป็นภาพกว้างใช้โชว์ในการหมุนในการดักของตำรวจนะครับ
เรื่องนี้อย่างที่บอกค่ะเป็นบู๊แล้วเราไม่ได้แบบบู๊ธรรมดาเรื่องนี้จะเป็นเหมือนกับบู๊ปีศาจไม่ว่าจะเป็นมุมกล้องมุมภาพไม่ว่าจะเป็นการแอคชั่นต่างๆเราจะให้มันออกมาเป็นภาพที่สวยงาม
อืม
ดูแล้วมันเป็นแบบว่า ดูเหมือนที่เราดูหนัง เมืองนอกอะ
ค่ะ
กองนี้เป็นละครแอคชั่นยิงกระสุนไปแล้วประมาณ สามพัน กว่านัด แล้วก็ตัวละครแต่ละคนเราจะมีปืนเป็น character ให้เขาตลอด อย่างผู้พันเบิร์ดจะใช้ Desert Eagle
อันนี้อะไรคะ
ของผู้พันเบิร์ดครับ
อ๋อที่พี่บอกมิ้นเมื่อกี้ชื่อ
ใช่ Desert Eagle ครับ
Desert Eagle
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นปืน
นก
character ของเขาเลย ซึ่งค่อนข้างจะหนักนิดนึง เพราะตัวผู้พันเบิร์ดเนี่ยจะเป็นคนที่ตัวใหญ่
มาก
ถ้าเอาปืนเล็กๆให้เขาเนี่ย มันจะกลายเป็นดู
อือหือ
ปืนมันจะดูไม่สมส่วน
สวัสดีค่ะพี่โย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเรื่องนี้รับบทเป็นอะไรคะ
พัดสอนค่ะ
พัดสอนนะคะ
ชื่ออาจจะดูเป็นแบบว่าผู้หญิงผู้หญิงเนาะ แต่ผู้หญิงคนนี้ค่อนข้างร้าย คือมีสองบุคลิกอะค่ะ ต้องย้อนไปก่อนว่าพัดสอนในยุคแรกๆ ตอนที่เป็นแฟนกับพี่พีเนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างบูชาความรัก
อืม
แล้วก็เชื่อในความรัก หลงรักแฟนเต็มๆ ทำทุกอย่างได้ที่ผู้ชายสั่ง
ค่ะ
ด้วยความที่รักเขา จนวันหนึ่งเนี่ยต้องติดคุก
อืม
เพราะผู้ชายคนนี้ แต่กลับกลายเป็นมุมมองความรักเปลี่ยน ผู้หญิงคนนี้ก็เลยกลายเป็นคนที่แข็งกระด้าง โหดร้าย เพราะไม่เชื่อในความรักอีกแล้ว ก็คือค่อนข้างเป็นคนที่ มองโลกในมองโลกในแง่ร้ายอะ
ค่ะ
ก็เลยกลายมาเป็นตัวร้าย ตัวเอกเลยของเรื่อง
อืม
ฝ่ายหญิง
ค่ะแล้วเรื่องนี้เราแบบเป็นเป็นโจรหรือเป็นยังไงคะ
เป็นโจรเลยค่ะ
เป็นโจรเลย
ก็คือมาเฟียฝ่ายชายก็คือพี่พีท
ค่ะ
เราก็เป็นฝ่ายหญิง ซึ่งในเรื่องเนี่ยเราก็ต้องฟาดฟันกันตลอด ชิงดีชิงเด่นกันจนวินาทีสุดท้ายของชีวิต
อืม พัดสอนในวันนี้เป็นซีนอะไรคะ
เป็นซีนเจ้าแม่ค่ะ
<laughs>
ไปถูกต้องคนเต็มนี้ รอปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ โอเค ครับ
เป็นคนพูดอะไรคำเดียว
เจ้าแม่
คนก็จะกลัวทั้งหมด เพราะว่าสามารถที่จะฆ่าคนได้
ค่ะ
เดี๋ยวนั้นถ้าทำอะไรผิดพลาด อย่างที่บอกว่ามันก็เล่นยากแล้ว เล่นยากในส่วนของการบู๊ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นละครมานานมาก การกลับมาเล่นละครบู๊ก็ถือว่าพลิก หลายๆอย่างของตัวเองให้กับให้เหมือนเคาะสนิมอะ
เครียดไหมคะกลับบ้านไปแบบเก็บไปคิดต่อไหม
หลังๆเนี่ยเริ่มเครียดเพราะว่าบทมันเริ่มหนักขึ้น
เออแต่งตัวแบบนี้ทุกวันทุกซีนไหมคะ
จะมีซีนที่เวลาบู๊ส่วนใหญ่จะเป็น part หนึ่งจะแต่งตัวแมนๆนิดนึงจะมีสอง character อย่างที่บอก character นี้
อ๋อ
กับ character ลุยๆที่แบบ
คือเวลามาทำธุรกิจก็จะแต่งตัวแบบนี้อืมพัดสอนเขาสอนอะไรกับคนทางบ้านบ้าง
ใช่ ใช่ พัดสอนสอนในเรื่องนึงที่ว่า การที่จะมีความรัก เราไม่ควรรักจนทุ่มเทจนที่ว่า
อืม
เราไม่เหลือใจไว้กับตัวเองเลย ภัสสรล้มเหลวแบบนี้ได้เพราะทุ่มเทในความรักมากเกินไป
อืม
พอเฟลแล้วก็ไม่สามารถที่จะฟื้นตัวเองมาใหม่ได้เลย
อืม
ก็เลยดำเนินชีวิตไปในทางที่มันผิดมาโดยตลอด เพราะการที่สูญเสียความรักในครั้งนั้น
อืม
แต่ว่าตัวละครภัสสรก็จะมีมุมที่มัน คลิกค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ
จากชั่วมาดีดีไปดีไปชั่วชั่วไปดี ตอนจบถึงแม้ว่าจะพยายามกลับตัวเป็นคนดี แต่ก็ไม่มีที่อยู่ในสังคม
อืม
ก็ทำให้คนได้เห็นว่าจริงๆอ่ะคนดีอ่ะต้องดีเสมอต้นเสมอปลาย
อ่า
ตัวเนี้ยก็เลยจะจะมีมุมในการสอนการใช้ชีวิตของคนค่อนข้างเยอะ
อยากให้พี่โยฝากผลงานกับคนทางบ้านหน่อย
ตื่นเต้นมากนะคะในการกลับมาเล่นละครในรอบที่บอกว่าเป็นสิบปี ก็ฝากบทภัสสรในล่าดับตะวันด้วยค่ะ ก็ติดตามได้เลย แล้วก็อีกงานหนึ่งคือการเป็นนักกีฬา อันนี้ก็สามารถ
โอ้ใช่ใช่ใช่
ดูได้ตามโซเชียลเน็ตเวิร์ก
เออ
ที่โยใช้อยู่ โซเชียลมีเดียทั้งหมด
ค่ะ อืมสุดยอดมากๆเลยถือว่าแบบเป็นไอดอลของคนรุ่นใหม่ <laughs> ออกกำลังกายนะคะพี่โยสุดท้ายแล้วล่ะอันนี้แบบเป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่ร่วมงานกับช่องแปด
ขอบคุณค่ะ โอ้ต้องบอกครั้งแรก อย่างที่บอกว่าไม่ได้กลับมาเล่นละครนานมาก
อืม
ก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้กับพี่เมย์พี่หนุ่มแล้วว่า
ต่อไปนี้รับไหมคะ
เรื่องเรื่องต่อไปรับค่ะ
อ่า โอเคค่ะต้องขอบคุณพี่โยมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ